เมนูผัดน้ำมันหอยทำเองได้ อันดับแรกเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนเสร็จแล้วก็เจียวกระเทียมนะครับ กระเทียมที่เราสับเป็นชิ้นเล็กๆไว้นะครับ คำถามก็คือเจียวกระเทียมไว้ทำไมนะครับ เจียวกระเทียมเพื่อเอาไว้แต่งหน้าผัดน้ำมันหอย เพื่อให้มีกลิ่นหอมอร่อยนะครับ กลมกล่อมนะครับ เวลาเจียวกระเทียมนะครับ เราต้องเจียวกระเทียมให้มีสีเหลืองอ่อนนะครับ จะมีกลิ่นหอมอร่อยแล้วก็พักไว้นะครับ ทีนี้เราก็เอาผักที่เรานึ่งหรือว่าต้มแล้วนะครับ เอามาผัดให้มันเข้ากันนะครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำมันหอยตามใจชอบเลยครับผม ยิ่งใส่เยอะยิ่งนัวเยอะนะครับ ใส่เยอะระวังเค็มนะครับ แล้วก็ค่อยๆชิมไปนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับผม ผัดให้มันเข้ากัน พอผัด พอเราผัดไปสักพักแล้วรู้สึกว่า เอ้ย โอ้โห มันเข้ากันแล้วนะครับ สีสันแบบว่าผักกับน้ำมันหอยมันเข้ากันนะครับ ทีนี้เราก็มาเตรียมที่จะต้องปิดฝาหม้อนะครับผม ทีนี้เราก็เอาฝามาครอบไว้ประมาณ 1-2 นาที เสร็จแล้วเราก็เปิดออกมา แทนแทนแทน เมนูผัดน้ำมันหอยสุดอร่อยนะครับ ก็ทำเองได้ที่บ้านง่ายๆนะครับ เราก็มาจัดจานกัน โบ้ย แค่จัดจานเนี่ยน้ำลายสอ แล้วแต่งหน้าด้วยกระเทียม ทีเนี้ยเป็นอะไรที่แบบฟินสุดๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ น้ำลายสอเลยทีเดียวนะครับ เมนูผัดน้ำมันหอยอร่อยๆนะครับ